หนังสือการพัฒนาแนวทางการเพิ่มความไว้วางใจ และเสริมสร้างความโปร่งใสของรัฐบาล และรัฐสภาโดยการมีส่วนร่วมของประชาชน กรณีศึกษาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ความเชื่อมั่นต่อการทำงานของรัฐบาลและรัฐสภา เป็นเรื่องที่มีความท้าทายอย่างมาก โดยเฉพาะในยุคดิจิตัลกับคนรุ่นใหม่ ที่ให้ความสนใจการเมืองมากขึ้น เมื่อมองผ่านสถานการณ์ทุจริตของประเทศไทย ผ่านดัชนีวัดภาพลักษณ์การคอร์รัปชันขององค์กรเพื่อความโปร่งใส จะพบว่าภาพรวมของประเทศไทยยังอยู่ในระดับที่ไม่ดีเท่าที่ควร ประชาชนมีแนวโน้มความเชื่อมั่นการทำงานของรัฐบาลลดลง การวิจัยนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสภาพปัจจุบันของความเชื่อมั่น และความโปร่งใสของรัฐบาล และรัฐสภาในมุมมองของประชาชน กรณีศึกษาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และจัดทำข้อเสนอแนวทางที่เหมาะสม ในการเพิ่มความเชื่อมั่น และเสริมสร้างความโปร่งใสของรัฐบาล และรัฐสภาโดยการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏขึ้น